วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเมาส์ของ Rapoo อีกแล้วนะครับ เป็นเมาส์ดีไซน์แนวใหม่ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย let's go สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Top 1 เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับเมาส์ Rapoo M650 Silent Multi Mode Wireless Mouse นั่นเองนะ เมาส์รุ่นใหม่ของทาง Rapoo นั่นเอง โดยการดีไซน์ของกล่องก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่แล้วนะ ของตัว Realmo L1 ก็ออกแบบกล่องมาคล้ายๆกันก็คือด้านหน้าก็จะมีนี่สัญลักษณ์ Synnex นะก็คือรับประกันกับ Synnex แล้วก็ตัวเนี้ยหน้ากล่องก็จะเจาะมาเหมือนปั๊มลงไปให้เป็นรูปเมาส์นั่นเองนะก็จะเป็นรูปเดียวกับตัวเมาส์ข้างใน เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีข้างในว่าตัวเมาส์จะหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ส่วนข้างกล่องก็จะมีโลโก้ Rapoo และส่วนด้านหลังก็จะบอกว่าสเปคของเมาส์ตัวนี้มีอย่างไรบ้าง และก็จะเป็นรูปของเมาส์นั่นเอง ซึ่งสีเนี้ยก็จะเป็นสีที่เราได้มานะ ก็คือสีกาไฟนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่าสีกาไฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยก็จะเจอเนี่ยพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะ ก็จะเป็นบอกวิธีการต่างๆนะว่าเขามีอะไรตรงไหนมาให้บ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นภาษาจีนนะสำหรับเพื่อนๆที่อ่านภาษาจีนออกก็อ่านตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อ่านภาษาจีนไม่ออกเดี๋ยวก็ดูเรา review ได้ว่าตัวนี้มันใช้งานอย่างไรนะเปิดพลาสติกออกมา และนี่คือหน้าตาของเมาส์ M650 Silent ตัวนี้นะ ก็จะเป็นสีกาไฟก็จะสีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูชัดๆนี่ก็คือจะไม่ใช่สีดำและก็จะไม่ใช่สีเทาจ๋าๆนะ จะออกเป็นสีแบบ เทาๆหม่นๆดำๆนิดๆแบบนี้ผมว่ามันให้รูปลักษณ์ที่สวยและเท่ดีนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมาะกับมือของผู้ชายมากๆเลยนะแล้วรูปร่างของเมาส์ก็จะไม่เหมือนเมาส์ทั่วไปนะ ก็จะแบนๆแบบนี้เลยเมาส์ทั่วไปมันจะนูนๆขึ้นมาใช่ไหมเวลาเราจับ แต่นี้ก็จะออกแบบมาให้เป็นดีไซน์แนวใหม่นะ ก็คือแบนๆแบบนี้เลยก็จะจับประมาณนี้ และก็จะตรงนี้ก็เป็นลูกกลิ้งปกติทั่วไป ส่วนด้านใต้ของเมาส์ก็จะมีแผ่นยางกันลื่นมาให้ ตรงนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันค่อนข้างกันลื่นได้ค่อนข้างดีเวลาเราใช้งานนะ เพราะว่ามันเป็นยางนั่นเอง และก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ นี่ on off อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของเมาส์ตัวนี้ และก็จะเป็นปุ่มเชื่อมบลูทูธนั่นเอง ก็คือเมาส์ตัวเนี้ยสามารถเชื่อมบลูทูธได้ แต่ว่าเมาส์ตัวเนี้ยไม่สามารถชาร์จแบตได้นะ เพื่อนๆต้องใส่ถ่านอย่างเดียวในการใช้งาน เดี๋ยวเราไปแกะให้ดูว่าเขาใส่ถ่านตรงไหน เพราะว่าด้านล่างไม่มีที่ใส่ถ่านมาเลย ก็วิธีการใส่ถ่านของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็คือแกะนี่เลยด้านบน ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะ ค่อนข้างดูดได้ค่อนข้างดีนะครับ แกะออกมาปุ๊บก็จะเจอหน้าตาของเมาส์แบบนี้ก็ นี่ก็คือช่องใส่ถ่านนะ โดยเขาจะมีถ่าน AA มาให้แล้ว 1 ก้อนนะ ก็คือใช้ถ่าน AA นั่นเอง เพื่อนๆไม่ต้องไปตามหาเลย และตัวนี้ก็จะเป็นตัว receive นั่นเองเป็น USB สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้เป็นการเชื่อมต่อ USB ก็เอาตัวนี้ไปเสียบแล้วก็เชื่อมกับตัวเมาส์ได้เลย โดยปัจจุบันเนี้ยเครื่องทุกคนน่าจะมีการเชื่อมต่อบลูทูธอยู่แล้ว เจ้าเมาส์ตัวนี้ M650 Silent เนี่ยสามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่มีบลูทูธหรือว่าทำตัว receive ตัวนี้หายก็สามารถใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ โดยการเชื่อมบลูทูธก็จะให้มาเป็นบลูทูธ 3.0 5.0 และ 2.4 ซึ่งให้มาครบครันมากๆเลย โดยที่ M650 Silent ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้พร้อมกันถึง 3 เครื่องเลยนะ และก็ตัวเนี้ยให้ DPI มาถึง 1,300 DPI นะสำหรับคนที่ใช้ทำงานทั่วไปถือว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับ DPI 1,300 ตัวนี้และ M650 Silent ตัวนี้ยังสามารถใช้ได้ทั้ง Windows และก็ Mac OS นะ ถือว่าให้มาครบจบในตัวเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อยังไง และจะยุ่งยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และสำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานบลูทูธก็เชื่อมต่อง่ายๆ ก็เพียงแค่กดปุ่มเปิดตรงนี้ตึ๊กลงไปให้เครื่องมันเปิดทำงานนะ แต่อย่าลืมใส่ถ่านนะ แล้วก็กดปุ่มบลูทูธตรงนี้ค้างไว้ 5 วิปึ๊บเพียงเท่านี้มันก็จะขึ้นตัวเชื่อมบลูทูธมาให้ในเครื่องที่ท่านต้องการจะเชื่อมต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าคอมหรือว่า Mac OS ก็สามารถเชื่อมบลูทูธของเมาส์ M650 ตัวนี้ได้เลย ก็วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะ และสำหรับคนที่จะใช้งานเป็นตัว USB ก็แค่เอา USB ไปเสียบที่เครื่องก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งาน Rapoo M650 Silent Multi Mode Wireless Mouse ตัวนี้ และก็เป็นสีกาไฟนั่นเอง ก็สำหรับการใช้งานนะผมว่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปทำงานหรือว่าใช้งานออฟฟิศไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของตัวเมาส์เป็นดีไซน์แบนๆแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเล่นเกมแล้วเราต้องการสะบัดเมาส์แรงๆ รู้สึกว่าการจับมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่สำหรับการทำงานหรือว่าคนที่เป็นสายทำงานก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้ดี เพราะว่าตัวนี้นะมันค่อนข้างเงียบเห็นไหม มันเสียงคลิกอะเงียบมากๆนะสำหรับนักศึกษาหรือว่าคนที่ทำงานแล้วมี roommate หรือว่าอยู่กับแฟนเนี้ยนะเวลาทำงานดึกๆ แล้วเราต้องการความเงียบเพื่อไม่ให้ไปรบกวนคนรอบข้างก็สามารถใช้เมาส์ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีความเงียบนั่นเอง ส่วนสำหรับใครที่สนใจ M650 ตัวนี้นะ ก็จะมีให้เลือกถึง 2 สี ก็จะมีสีนี้เป็นสีกาไฟ แล้วก็จะมีสีชมพูนะ โดยที่สีชมพูก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ สามารถดูได้เลยสำหรับใครที่ต้องการนะครับสำหรับใครที่สนใจเมาส์ M650 Silent Multi Mode Wireless Mouse ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ Rapoo Official Store ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ช่อง Top One ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพร้อมกับเมาส์ M650 Silent ตัวนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย